เอาละครับผมกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับ Mu Origin KUB นั่นเองนะครับผมเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่วันที่ 5 เดือนกันยายนนี้ช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดเอ็ดแรกเลยนั่นเองนะครับมาแล้วเรามาดูกันว่าเซิร์ฟนี้เป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับผมนี่ผมไม่ได้แอบนะ <laughs> ผมล่องหนอยู่ทุกคนโอ้โหแอบรีวิวข้างบ้านนะครับไม่ใช่ลุงข้างบ้านนะแอบรีวิวข้างบ้านนั่นเองนะครับมาเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ครับผมเซิร์ฟนี้เป็นแนวอะไรเดี๋ยวเรามาดูก่อนของจะแจกฟรีมีอะไรบ้างนะครับเซิร์ฟนี้นะครับผมเพชรเด้งยืนออนไลน์1นาทีได้รับ 1,000 นะพอจะมีของจะแจกฟรีเด้งเข้ามาในตัวนะครับผมนี่อุปกรณ์เริ่มต้นแจกมาขั้น7นะครับผมบวกเท่าไหร่เนี่ยบวก15ให้เราทั้งเซตเลยนะครับมีปีก12แจกฟรีผลไม้100ลูกทุกสีฟรีนะครับตาประทับ EXP ด้วย100เท่าจำนวน10อันนะฮะโอ้โหเยอะมากนะครับเราก็จะมีพวกของอัปเกรด Magic Crystal ต่างๆนะครับจะแจกมาให้เราฟรีอันนี้อะไรกล่องสุ่มนะฮะเป็นพวกกล่องสุ่มของแฟชั่นจะแจกมาให้เราฟรีนะครับนี่ฮะโอ้โห จัดหนักเหมือนกันนะเนี่ยเท่าที่ดูนะเซิร์ฟแนวเนี้ยเพชรเด้งนะครับประมาณนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว rate กลางๆนะครับแต่ก็ถือว่าแจกของเยอะอยู่นั่นเองนะครับทุกคนฮะนี่ของแจกของเขานะครับก็มีพวกกล่องสุ่มแฟชั่นเครื่องประดับรอยธงรอยเท้ามาให้เราฟรีด้วยนะครับเนี่ยปีกแฟชั่นนะฮะแจกฟรีในรูปแบบสุ่มนะครับก็ถือว่าของแฟชั่นแจกมาแน่นๆอยู่แต่เพชรเด้งหลักพันนะครับก็ไม่ได้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบพลังเวอร์ๆนะครับตัวเลขเวอร์ๆน่าจะอยู่ในเซิร์ฟแนวกลางๆนะครับนี่ประมาณนี้ของแจกฟรีอันนี้อะไรอ่ะ พูดเหรอพูดปีศาจปักษาเหรอไม่ใช่เทพเจ้าปักษานะครับแจกมาฟรีนะฮะออก5พลัง 8,300 เลยนะครับผมตัวนี้เพิ่มความเสียหาย 30% นะทุกคนจะแจกมาให้เราฟรีนะครับเฮ้ย4ตัวเหรอ พูดมี4ตัวทุกคนมีเสือขาวมีเป็นเซตเลยปะเดี๋ยวเราใส่ให้ครบเลยแล้วกันนะน่าจะเป็นเซตเลยนะพูดเขาจะแจกมาให้เราฟรีนะครับนี่4ตัวนะครับโอ้มีเซตรวมพูดด้วยบวก buff ค่า SP นะฮะโอ้ถือว่าแจกมาเยอะอยู่นะพูดครบเลยนะครับนี่รวมพูดก็จะได้พวกนี้ฮะทุกคน โอ้ถือว่าดีเลยนะ ดีเลยนะพูดแจกมาดีเลยพลังขึ้นมาเท่าไหร่เยอะพอสมควรอันนี้อะไรอ่ะเขาบอกว่าการแลกพูด 2025 นะครับการแลกสัตว์ขี่2อันนะครับอันนี้อะไรพูดเหรอเฮ้ยพูดแจกมา5ตัว <laughs> อะไรจะขนาดนั้นพูดแจกมา5ตัวเลยทุกคนครับโอ้เยอะเกินนะฮะ พูดก็แจกมา5ตัวใน1ตัวเป็นตัวนี้นะครับทุกคนอันนี้อะไรเนี่ยมัจฉา <laughs> ออฟ5เหมือนกันนะฮะจะแจกมาให้เราฟรีนะครับเขาแจกเป็นของแลกต่างๆเยอะอยู่นะไอ้พวกนี้ก็แจกนะครับเหรียญแลกอาวุธต่างๆเหรียญแลกชุดมิวแล้วก็การแลกสกีนะครับการแลกพูด2025 2 อันนะครับมีรอยทงรอยเท้าจะแจกมาให้เราฟรีเริ่มต้นฉายานะครับก็ถือว่าครบเครื่องผู้แจกมา4ตัวครบเซตนะผลไม้แจกมาให้ได้ใช้อุปกรณ์เริ่มต้นขั้น7บวก15นะครับสรุปแล้วก็อยู่ในเซิร์ฟกลางๆแต่ว่าแจกหนัก ประมาณหนึ่งแล้วกันนะฮะในแนวเซิร์ฟเวอร์คร่าวๆนะครับแต่ของแฟชั่นก็แจกเยอะนะนี่ครับชุดแบบสวยๆอ่ะเนี่ย กังฟงกังฟูก็มีแบบเยอะเลยนั่นเองนะประมาณนี้ของแจกเริ่มต้นใน Mu Origin ครับเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับเป็นเซิร์ฟที่แจกหนักเอาเรื่องอยู่นะฮะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมกิจกรรมในค่ามีอะไรบ้างนะครับกิจกรรมในค่าอันนี้อะไรอะ diamond นะฮะ diamond แบบผูกติดอันนี้อะไรการ์ดกิจกรรม 2025 การ์ดแลกฉายา 2025 นะครับเหรียญแลกชุดมิวต่างๆหีบสุ่มนะฮะถุงช้อปปิ้งอันนี้การแลกพูดนะครับการแลกพูดอะไรอะ เขาบอกว่าสามารถได้รับจากราชาเติมใช่เหรอ แจกฟรีเลยเหรอ ได้รับจากราชาเติมด้วยนะทุกคนอุ้ย ใน login มีด้วยนะครับอันนี้เป็น login นะครับรายวันนะคุณจะได้รับเป็นอะไรบ้างเนี่ยเหรียญแลกชุดมิวนะครับ อุ้ยการแลกสกี มีใน login ด้วยเหรอ oh my god เดี๋ยวนะ การแลกสกีมีใน login ด้วยเหรอ What แล้วก็จะมีเหรียญแลกอาวุธต่างๆนะการแลกยันเดียวนะ การแลกยันเขาบอกว่าการแลกยันแต่มันเขียนฉายานะเอ๊ะยังไง อันนี้เป็นหีบสุ่มการ์ดนะผมเทศกาลรวบรวมในเซิร์ฟเวอร์ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับอ๋อ เป็นไอเทมนะฮะ2025นะครับหีบสมบัติแลกเป็นฉายาคริสตัลต่างๆนะครับนี่มีผลไม้ magic crystal แลกของแลกอัปเกรดสัตว์คีของแลกหลายๆฟังก์ชันของอัปเกรดหลายๆฟังก์ชันตัวเนี้ยแลกได้เลยนะครับโอ้โหแจกหนักนะกิจกรรมของเขาอันนี้เป็นกิจกรรมเขาบอกว่าแลกพรีเมียมนะครับพรีเมียมแต่ว่าเราแลกได้นะเนี่ย เรามีทองแท่งไงถุงช้อปปิ้งเราก็มีเขาแจกให้เราฟรีนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยบัตรเครดิตนะครับของแลกฉายาต่างๆนะฮะทุกคนของแลกพูด diamond บัตรรายเดือน กล่องเยอะมากนะครับชุดแฟชั่นอาวุธแฟชั่น กล่องเยอะมากเนี่ยกล่องพวกเนี้ย ใช้บัตร VIP ในการแลกนะครับแต่บางอย่างเราก็แลกได้เลยอ่ะดีจังอันนี้ของอัปเกรดใหม่เหรอชิ้นส่วนสัตว์ฉี่นะมันเป็น patch ใหม่ด้วยนะทุกคนเนี่ย patch ใหม่เลยนะครับเนี่ยบางฟังก์ชันก็อัปเกรดใหม่อย่างเช่นพวกเนี้ย ฟังก์ชันอัปเกรดใหม่นะครับเติมกันทุกวันคุณจะได้รับอะไรนะฮะได้รับเป็นของแลกอาวุธทูตนะครับ อาวุธทูตสวรรค์ขั้นอะไรขั้น8บวก9นะครับได้เติมกันทุกวันนะจะได้รับส่วนนี้ไป นะครับเติมเงินสะสมจะได้รับเป็นโอ้โห เฮ้ยแต่ตัวนี้มันอยู่ใน login นะผมงงมากใน login นะครับคือของเติมมีใน login นะเซิร์ฟนี้ นะครับเฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย อันนี้เป็นของแลกสัจจี2025 ของแลกผู้ 2025 ในเติมนะแต่ใน login รายวันมี <laughs> แล้วก็เติมเงินสะสมบ้านคุณจะได้รับเป็นของ rare นั่นแหละอันนี้อะไรสัจจีนะตำนานกระต่ายนะพลัง 200,000 นะครับตัวนี้น่าจะเป็นอัปเกรดใหม่หรือเปล่าพูดพลัง 21,000 ครบเครื่องครับ full option นะฮะมี lucky โชคป้องกันทั้งสายเกิดใหม่ต่างๆเพิ่มความใส่ธาตุนะราชาเทพเจ้ามังกร นะครับตัวนี้ก็ในเติมเงินสะสมวันครบต่อเนื่องติดต่อกันเติมทุกวัน 5 วันจะได้รับไปเลยพูดตัวนี้ถือว่าคุ้มตัวนี้คุ้มเลยนะครับเป็นผู้ที่ดีราชาเติมเงินคุณจะได้รับเป็นอาวุธกษัตริย์นะครับกับปีกใหม่ล่าสุดแล้วก็พูดปีศาจควีนพลัง 9,200 นะครับกับชุดแฟชั่นผู้พิทักษ์อัปเกรดใหม่นะครับแล้วก็ของแรกสจี 2025 นะครับในราชาเติมเงินนะคุณจะได้รับไป นะครับแล้วก็เติมเงินครั้งเดียวจะได้รับไอเทมส่วนใหญ่แล้วก็ เป็นของเติมนั่นแหละของแรกของเติมนะกิจกรรมนะครับแลกของ VIP นะครับตัวนี้ก็โอ้โหสุ่มเท่าไหร่เนี่ยหลักหมื่น 150,000 นะครับจะได้รับเหรียญบิตคอยน์นะครับเหรียญทองวิเศษนะฮะทองแท่งต่างๆ จะได้รับของพวกนี้ไปนะครับชุดแฟชั่นแรกนะครับ อันนี้ก็เราแลกได้เลยเหรอเฮ้ย อันนี้เราแลกได้เลย แลกได้เลยนะเราแลกได้เลยนะทุกคนแล้วก็จะมีแลกปีกแฟชั่นนะครับปีกแฟชั่นมีแลกทั้งหมด2 choice ครับแล้วก็แลกพูดนะครับ อันนี้เราแลกได้เลยนะ พูดเราแลกได้เลยนะเพราะเขาแจกมา100อันเนี่ย นะครับเราสามารถแลกได้นี่ไงตัวนี้ไง แลกได้เลยอ่ะ เฮ้ยดีจังพูดเขาแจกให้เราแลกด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็แลกสัตว์ขี่ก็ให้เราแลกเหมือนกัน2ตัว ตัวนี้ก็สามารถแลกได้เลยนะครับใช้จ่ายสะสม ราชาใช้จ่ายมอบของขวัญราชามอบของขวัญแล้วก็ราชารับรางวัลกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นแย่งซื้อบ้าบอสเทศกาลเท่าตัวต่างๆนะครับก็มาสรุปแล้วกันกิจกรรมคาของเขาเนี่ย ก็ถือว่าแจกมีกิจกรรมที่สายฟรีผมว่าน่าจะเล่นได้ นะครับเพราะว่ามันมีของบางอย่างที่สายเติมเนี่ย สายฟรีก็มีโอกาสได้รับ นะครับก็ถือว่าโอเคกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะครับของแรกของอัปเกรดของใหม่ฟังก์ชันใหม่ทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมเงินนะครับก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่ครบเครื่องหลากหลายสำหรับ mu origin KUB เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เอ็ดแรกของเขานะใครที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้กับเซิร์ฟนี้ก็ลองดูลิงก์ดาวน์โหลดเหมือนเดิมเลยนะครับข้างล่างคลิปวิดีโอเปิดใหม่เลยเอ็ดแรกนะฮะ New One นะครับเปิดวันที่ 5 กันยายนนี้นะครับช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะเปิดเซิร์ฟเวอร์ นะครับของ drop monster แบบไหนมาดูซิมีอะไรบ้าง อ๋อ แต่ของ drop เยอะนะ เยอะนะ ไหนเรามาดูว่าเราได้อะไรจากของ drop นะครับ ของเยอะเกิน <laughs> เฮ้ยเราใส่อุปกรณ์ได้เลยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่อง เราใส่อุปกรณ์ได้เลยครับทุกคน โอ้นี่ไง ของ drop มันก็เป็นของที่ลิงก์แรกในคาในเนี่ยไอพวกเนี้ย origin อะไรพวกเนี้ย happy นะครับ สุขสันต์ นะครับ ครบรอบอะไรพวกเนี้ย ก็ผมว่าน่าจะอยู่ในเทศกาลรวบรวมปะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ น่าจะใช่นะ ใช่ เทศกาลรวบรวม ดีนะ ดีนะ กิจกรรมของเขาก็ลิงก์กัน ในเทศกาลรวบรวมก็สามารถฟาร์มกันช่ำอะ ฟาร์มช่ำเลยนะครับ ตรงนี้แล้วตรงที่ผมมาฟาร์มนะ ที่อื่นลองไปดูซิว่าจะเป็นยังไง มีบอสไหมในเซิร์ฟนี้ ลองเดินทัวร์สักนิดนึงทุกคนนะ <laughs> เอ้ยไม่มีบอสนะ เฮ้ยแสดงว่าผมก็ฟาร์มทั่ว map ได้เลย คือถ้าเซิร์ฟแนวนี้นะทุกคน พลัง rate ประมาณ 370,000เนี่ย คือมันเป็นเซิร์ฟที่ถ้าในแนวเซิร์ฟเวอร์นะ กับบอสเนี่ย ผมคิดว่าก็สมเหตุสมผลนะ มันเป็นแนวเซิร์ฟเวอร์เป็นเอกลักษณ์อะ บอสอะไรพวกนี้มันก็สมเหตุสมผลเนาะทุกคนเนาะ บอสเนี่ยผมคิดว่าเราจะสู้ได้บ้างบางตัวก็เป็นเรื่องปกติกับแนวนี้ นะ เพราะว่าแนวนี้มันเป็นแนวใน rate กลางๆนะ กลางๆคือมันไม่ได้แบบยากเกินแล้วก็ง่ายเกินอ่ะ กำลังสนุกอะไรประมาณนี้กำลังสนุก นะครับ มีสู้บ้างสู้มือบ้างอะไรอย่างงี้ ไม่ง่ายไม่ยากเกินไปเวลาตีบอสอะไรเงี้ย กำลังสนุก ส่วน monster เราโอ้โหซัดได้สบาย สบายนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปกับเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ mu Origin KUB นะฮะ วันที่ 5 กันยายนนี้ ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอเหมือนเดิมเลย ท้ายคลิปเหมือนเดิมเลยนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วยนะ คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ